มองซ้าย มองขวา
นี่เป็นโอกาสที่รอมาชั่วชีวิต
ทางสะดวก
ไง นี่คุณเป็นห่วงเรื่องทำเลใช่เปล่าเนี่ย
อืม ตำรวจมีเปล่า
จะบอกอะไรให้รู้นะเจ้าของที่บอกว่าที่เนี่ยกำลังเจริญ
แถวนี้มีตำรวจเปล่า
เราติดถนนและนู่นเลยนี่
เอากูมาส่งตำรวจหรือเปล่า
ร้านกระถางอยู่ฝั่งนู้น สะดวกที่จะสั่งส่งให้บอนไซซะด้วยอ่ะ นี่เลยดูข้างในนี่ดิชั้นหนึ่งจริงๆนะ
อืม มีเปล่าตรงนี้
ไม่ชั้นหนึ่งได้ไงมีชั้นเดียว
ทางสะดวกไว้เฮ้ย
เข้ามาเลยฮะเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาสิฮะ คุณมิยากิฮะ
อะไรอะ
ยินดีต้อนรับสู่ฝันที่เป็นจริง
ฝันอะไรฝันเปียกเหรอ
อย่าทำให้ภาพที่ปรากฏทำความท้อแท้สิ คิดถึงสิ่งที่มันจะบันดาลให้สินะฮะโอเคไหม
อืม
เห็นของทุกอย่างไหมฮะทุกสิ่งในนี้เลยอะเป็นของคุณทุกอย่างเลยอะ
ตาไม่ได้บอดมองเห็น
คุณใช้มันได้เลยนะไม้นี่ไม้ดีจากต้นตะเคียนนะแค่เอาแป้งถูๆหน่อยอะได้หวยมารวยเละเลยข้างหลังเนี่ยผมคิดว่าเป็นมุมชั้นหนึ่งเลยนะที่จะเอาไว้ตั้งบอนไซไงที่คุณทำไว้ทั้งหมดอะตั้งไว้ตรงนี้เลยได้นะฮะ
ขอหวยเลยเหรอ อืม มันโทรมจัง
เราทำได้ทุกอย่างไม่รู้จบเลยนะเนี่ย ถือไว้เช่านะฮะตรงเนี่ยเอาไว้เป็นที่ทำงานชั้นหนึ่งเลยนะคุณเชื่อผมสิฮะ
เอาใช้กูถืออีก
ตรงเนี้ยเอาไว้เป็นโรงพยาบาลบอนไซอะถ้าเจ้าตัวเล็กป่วยคุณก็รักษามันไงและผมก็เป็นลูกมือและผมทำงานให้ฟรีนะผมตั้งชื่อร้านให้แล้วด้วยต้นไม้คนแคะของคุณมิยากิง่ายๆตรงๆสะดุดหูถ้าเป็นขุมทองผมคิดว่าคุณขุดได้แน่คนอื่นทำได้คุณก็ต้องทำได้สิฮะ
อืม ใช้ได้ อืม อืมอืมอืม
อะไรอะผมลืมอะไรไปหรือเปล่าอะ
ให้
ยังขาดอะไรอีกเหรอ
ชื่อเธอในนี้ต่อจากฉัน หุ้นส่วน
หุ้นส่วนจริงด้วยคุณมิยากิเนี่ยชั้นหนึ่งจริงๆอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดเนี่ยลซัง โค้งก่อน โค้ง นั่นแหละ อาริกาโต
ด้วยความยินดีครับ นี่ <laughs> รวย <laughs>